อันความรู้รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล ต้องขยันหมั่นเพียรจึงเป็นมนต์ สิ่งมงคลคือคาถาพระสัมมา สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กระจาสิมาเว้าถึงเรื่องคาถาวิชาอาคมอีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็คือวันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ บัดมื้อนี้พ่อใหญ่สิมาเว้าถึงเรื่องคาถาแม่น้ำทั้งห้า คาถาแม่น้ำทั้งห้าถือว่าเป็นสุดยอดแห่งคาถา ที่สินำ สู่ความสำเร็จโชคชะตาและแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างทุกอันได้เป็นอย่างดี สิทธิกริยะคาถาแม่น้ำทั้งห้านี้เป็นคาถาสวดเสียเคราะห์เสียเข็น แต่งแก้ปัวรักษาผีบ้าและสวดแก้อุบาททุกอย่างได้หมด พ่อใหญ่ นี่จิตปัญญาบ้านพืชอุดม ตำบลปุเปื่อยอำเภอน้ำยืนจัง คัดหนังสือใบลานมาให้คาถานี้ใช้สวด ประจำทุกคืนนอกจากสิเสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์ให้ครอบครัวและตนเองได้แล้ว ยังทำให้สามารถเกิดโชคชะตาราศีความร่ำรวยได้ การตั้งค่ายพี่น้องการตั้งค่ายก็มีขันห้า ขันแปดเงินหกสลึงเทียนเล่มบาทหนึ่งคู่ ยกคู่วันพฤหัส ถ้าสวดสะเดาะเคราะห์ให้เอาน้ำส้มป่อยมาทำน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อไว้ลดหดหัวไว้หดใส่ ทั้งหดทั้งอาบดีนักแล อันนี้คือคาถาแม่น้ำทั้งห้าเนาะครับเนาะ เอาเราก็มาเริ่มกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสิทธิอุทกังน้ำออกโบยินดีออกมาจากปากลัดสสีตัวผ่านแผ้วออกมาจากปากสร้างแก้วกุลสโลยะถาปุลังก็ยังเต็มดีดังเก้าอมสิทธิอมสหม ธัมมังสิทธิอุทกังน้ำออกบ่ยินดีออกมาจากปากนาคตัวแก้ออกมาจากปากแม่แพะตัวแก้วตัวอยู่จอมเขาเป็นเล่าหลวงอาปูปิวเป้งอมสิทธิอมสหม สังฆังสิทธิอุทกังน้ำออกบ่อซึมทรายออกมาหลายเรือเล่จงคอยเลี้ยงพ่อแม่แลลุงตาจงคอยเลี้ยงทาสีทาสาแลคอยข้า จงคอยเลี้ยงสร้างมาและงัวควายอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังสัพพะกาลังนะขียันติก็ยังเต็มดีดังเก้าอมสิทธิอมสหม อมสะซื้อน้ำไหลล้นลื่นเหนือแผ่นธรณีมาแต่อนุสนาทีอนุมาตน้ำก็ไหลกอดเกี้ยวมือขวาปะวุติคงคาไหลมาสีสัวน้ำไหลผ่านป่าพงดงดอนน้ำมาก่อนชื่อว่าพุทธคุณไปเป็นอุ้มแก้วมุงคำน้ำทิพย์บ่อทอง ฟองฟัดต้องทักขินีปัญจันทีน้ำอันนี้มีห้าแม่น้ำอันใหญ่เหลือหลายชื่อว่ายะมุนาอะมุนาคงคา ยะมุนาอาเจลาวาดีมาหิตสาอากรแก้วแก้มคำเดียละดาดญาติทั่วพื้นซื่นใสงามอันเลล่ามมาด้วยมูอีเคและมังกรสอนรอนเป็นที่อยู่ แห่งมู่มัดสาเจ้าพ่อห้อยกูจักฮดคิงคนแต่ละน้อยให้ได้เงินคำและเสื้อผ้ามามากเหลือหลายพร้อมทั้งงัวควายเกิดมาพอพันแม่ จงค่อยแพร่ไปฮอดที่ประห้องหนใดให้ได้ดังคำคณิงสัพพะโรคาระงับโยวีนาวินาศอุบาทสวหายะ อมส้มป้อยกูบอกว่าอมส้มป้อยกูจะว่าส้มสาลากูจะซบใส่สร้างสร้างก็หันหน้าเต้าคืนกูจะซบใส่คนคนก็ย่านกูจะซบใส่ผีผีก็พ่ายกูจะ ซบใส่มนต์ดำและยาแฝดฝูงยาแฝดฝูงหมู่เสน่หาก็หายหมดซ้ำกูจะซบใส่ น้ำน้ำก็เฟือนฟัดฟงไปทั่วทั้งวังกูจะซบใส่ป่าป่าก็พายหนีจากน้ำกูจะซบใส่ผีเสื้อน้ำผีเสื้อน้ำก็ล่วงหนีเมื่อฮอดเมืองจีน พอเมื่อตาเว้นเที่ยงก็มีหมู่มัตสาสังขยาและห้อยนาคบ่อน้อยก็มาอยู่อาศัยน้ำก็ไหลไปทั่วห้องไปทั่วจักระ ชมพูคนทั้งหลายเห็นยินดีสมซื่นคนอยู่ในแผ่นพื้นแผ่นธรณีอาบหาบหิวเอาหนีน้ำอันนี้บ่หอนบกเป็นหาดบ่หอนขาดแห่งได้สักงาม ดูใสงามยิ่งแว่นวิเศษกูจะหดทรงเกตพญาอินทากูจะหดเท้าพญาเสนาอามาตย์ใจฉลาดองอาจสู้สงคราม ให้เขาขามพร้อมทั้งปุ่นเปียบดังเท้ามโหสถผู้ปรากฏด้วยปัญญาและอำนาจน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำซากน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำดาย น้ำอันนี้หากได้มาแต่เจ้าตนปู่ฤาษีกูจึงหดคิงคน และให้ได้เงินคำและเสื้อผ้ามามากเหลือหลายพร้อมทั้งงัวควายเกิดมาพอพันแม่จงคอยแผ่ไปฮอดที่ประห้องหนใดให้ได้ดังคำคนึงสัพพะโรคาระงับ สัพพะพยาระงับโยวีนาวินาศอุบาทสวาหายะอมส้มป้อยกูบอกว่าอมส้มป้อยกูจะว่าส้มสาลีกีกูจะซบใส่สร้าง สร้างก็เกิดมาเป็นสร้างเผือกและพายวันกูจะซบใส่ม้าม้าก็เกิดมาเป็นม้าพลาหก กูจะซบใส่ควายควายก็เกิดมาเป็นควายเขาแก้วกูจะซบใส่ไม้ไม้ก็เกิดมาเป็นต้นพร้าวและลำตาลกูจะซบใส่สาวสาวก็เข้ามาสู้กูจะซบใส่สู้สู้ก็เข้ามาหา อมพุทโธมหาพุทโธกูจะซบใส่พญาพญาก็ได้ขึ้นนั่งแทนแก้วกูจะซบใส่สร้างสร้างก็เข้ามาแทนควาย กูจะซบใส่สู้สู้ก็เข้ามาหากูจะซบใส่ส่วนส่วนก็เต็มไปด้วยมากไม้กูจะซบใส่เทพท่อนไทยเทพท่อนไทยก็มาให้พร อมอินทามหาอินทาให้เจ้าลงนาลงมาเอาน้ำพุทธาภิเษกอนันเนกฝูงเพศและผี ของบ่ดีให้หายหมดเกลี้ยงให้จะลงมาเลี้ยงฝูงหมู่คู่คนสละวนจี้ใจจงแก้ให้แก้คิงบางๆเพิ่นเสว่านกันนากูแก้กูสาเพิ่นสยากันกั้มกูแก้กูสาเพิ่นเสหุ่นฟังห้อยกูแก้กูสาคิงผมเหลืองเป็นไข้พระญาณให้กูแก้กูสา เคาะให้คาดถึงคิงกูแก้กูสาเห็นล่างหมาและฟันเห่ากูแก้กูสา มีนกเขาห้องกู้หุกเอาขวัญกูแก้กูสาของบ่ควรตกลงกลางบ้านกูแก้กูสาเห็นล่างงูและนอนใต้กูแก้กูสานึ่งข้าวแดงเป็นเลือดกูแก้กูสา กูจักสะเมื่อภูเขาขันกูจักสะเมื่อภูเขาเขียวกูจักปัดจังให้จังให้ก็หายกูจักปัดพายพายก็หาย สรนังอัญญังสัพพะเคหังพละจิตตะอมหุลุหุลูสวาหายะ พระอาทิตย์สเทวาเท่าเทพภูมิฤทธีจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุ้มทาเจ้าตนมูนี้ทั้งหกพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกร ในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมูนี้ต้องเคาะต้องโพยต้องภัยต้องเคาะต้องขีดเสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควา สวหายะพระจันทร์เทวาเท่าเทพภูมิฤทธีจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุมธาตุเจ้าตนมูนีทั้งสิบห้าพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกร ในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมุนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องเคาะต้องขีดเสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควา สวหายะพระอังคารสเทวาเท่าเทพผู้มีฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุมธาตุเจ้าตนมุนีทั้งแปดพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกร ในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมุนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องเคาะต้องขีดเสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควาสวหายะ พระพุทธเทวาเท่าเทพผู้มีฤทธีจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุมธาตุเจ้าตนมูนีทั้งสิบเจ็ดพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกรในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมูนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ ต้องเคาะต้องขีดเสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควาสวหายะพระฤหัสเทวา ท้าวเทพผู้มีฤทธีจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุ้มธาตุเจ้าตนมูนีทั้งสิบเก้าพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกรในสิบสองราศีปีนี้ เจ้าตนมูนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องเคาะต้องขีดเสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควาสวหายะ พระสุขสเทวาเท่าเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุ้มทาเจ้าตนมูนีทั้งยี่สิบเอ็ดพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกร ในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมูนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องเคาะต้องขี่เสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควาสวหายา พระเสาสาเทวาเท่าที่ภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุ้มธาตุเจ้าตนมูนีทั้งสิบพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกร ในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมูนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องเคาะต้องขี่เสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควาสวหายา พระลาหูสเทวาเท้าเทพภูมิฤทธิจงเสด็จลงมาเสวยอายุคุ้มธาตุเจ้าตนมูนีทั้งสิบสองพระองค์จงเวียนเลียนล้อมครอบธนูมังกร ในสิบสองราศีปีนี้เจ้าตนมูนีต้องเคาะต้องโพยต้องไพ่ต้องเคาะต้องขี่เสนียดจังให้ต้องเคาะต้องตัวใดๆก็ดีวิญญาณสัมปันโนอิปิติโสภควาสวหายา อมน้ำบ่อแก้วไหลลั่งมาสามพันคนกินบ่บกหกพันคนกินบ่เสี่ยงกินอิ่มแล้วน้ำบ่อแก้วก็ไหลลั่งลงมาอมอุอะมุมะมูลมาอมอุอะมุมะมูลมาอมอุอะมุมะมูลมา อันนี้ก็คือคาถาแม่น้ำทั้งห้าพี่น้อง คาถาแม่น้ำทั้งห้านี่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งคาถา คาถาแม่น้ำทั้งห้าสามารถ เสียเคราะห์เสียเข็นแต่งแก้ปัวเป้าผีบ้าถึกไส้ถึกลองถึกกุญใสมนต์ดำแก้ได้หายดีเป็นอย่างดีพี่น้อง อันนี้คือคาถาแม่น้ำทั้งห้าสามารถซอยเหลือได้ เฮากับแต่งคาย การแต่งคายไผ่สีลำเลียนหรือแต่งคายการขล่ำกะบ่มีอย่างหลายก็มีแต่แค่ ซื่อสัตย์สุจริตมีศีลห้าประจำกายเท่านั้นแหละก็คือ โอเคสำเร็จได้เรียนได้ทำได้ มีจิตใจเป็นธรรมมีจิตใจอยากซอยเหลือฝูงสัตว์และคู่คนพี่น้อง ยกคู่วันพฤหัสตั้งค่ายขัน ห้า ขันแปดเทียนเล่มบาทคู่หนึ่งเงินหกสลึง ใช่พี่น้องบูชา บูชาสวดทุมือทุมือแล้วก็ของของแล้วก็สามารถปกป้องคุ้มครอง ครอบครัวของเฮาและซอยรักษาญาติพี่น้องของเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็พ่อใหญ่กระจาก็ขอฝากขอไว้ให้พ่อแม่พี่น้องสืบทอดไว้ต่อไปของดีๆ อย่าให้มันสูญหายไปกับพ่อใหญ่ประเพณีคนแล้วคนเราคนแล้วคนเราพี่น้อง เฮากะมาสืบทอดต่อโครงการสืบห้อยตาว่าห้อยปู่ไว้ สืบทอดสิ่งดีๆไว้คู่โลกคู่ลูกคู่หลานไว้รักษาบ้านเมืองพี่น้อง ไว้สวดอุบาทไว้ไว้แต่งแก่ไว้ปัวเป้าเนาะพี่น้องเนาะรักษาลูกรักษาหลานเฮา อ่านอกจากนี้แล้วพ่อใหญ่กระจาก็สิมีคาถาต่อท้ายให้อีกจักหน่อยเด้อคาถาพ่อใหญ่กะ สิบอกในมื้อนี้กับ มีคาถา คาถาป้องกันภัยพี่น้องป้องกันภัยยามเฮาไปป่าไปดงลงห้วยลงหยัง เฮาก็บ่ได้ประมาทเฮาใช้คาถานี้ คาถาป้องกันภัยก็มีอยู่ว่าเฮาก็ตั้งนะโมขึ้นสามจบพี่น้องคาถาทุกอันก็ต้องตั้งนะโมพี่น้อง เฮาจะปะนะโมไปบ่ได้ เฮาก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทีปานาถาปฏิฐาเลนา คะเสสิคะเสสิกิงกาลนาคะเสสิอรหังปิตังชานามิชานามิ อันนี้คือเป็นคาถาของพุทธองค์ ที่เพิ่นมอบให้แบ่งให้แก่พระ สารีบุตรและสาวกทุกองค์พี่น้อง อันนี้เฮาก็ใช้ไปยามเฮาเดินทางไกลไปในป่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธองค์ด้วยการท่องนะโมสามจบแล้วเฮาก็ท่องคาถานี้ อันนี้คือคาถาป้องกันภัยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมาบัดนี้เฮาก็มีคาถาเจริญทูตได้พี่น้อง บอกว่าเฮาสิไปในสถานที่ใดๆก็ตามสถานที่เค็ดย่ำซ้ำใดในเมืองในนาในเจ้าที่แรงๆเจ้าที่เฮี้ยนๆจังซี่ เฮาก็ต้องใช้คาถาเจริญสุเจริญทูตครับพี่น้อง คาถาเจริญทูตนี่ก็มีดังนี้พี่น้อง เฮาก็ตั้งนะโมขึ้นคือเก้าพี่น้องตั้งนะโมขึ้นสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โลกาวิทูโลกาวิทูอีปูสักขาอีญาสักขูกูไปยะคากุมายะของเฮาเป็นพี่น้องอันเดียวกันเด้อโลกาวิทูโลกาวิทูอีปูสักขาอีญาสักขูกูไปยะคากุมายะของเฮาเป็นพี่น้องอันเดียวกันเด้อ โลกาวิทูโลกาวิทูอีปูสักขาอีญาสักขูกูไปยะคากุมายะของเฮาเป็นพี่น้องอันเดียวกันเด้อมะอะอุอุอะมะนะซาลิติ อันนี้แหละครับอันนี้ก็คือคาถาเจริญทูตพี่น้อง อย่ามองข้าม อยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนได้รู้จักไว้ เวลาเฮาเฮาก็ต้องมีการเดินทางไปในในท้องที่ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นที่กลางป่ากลางดงลงห้วยขึ้นเขา ลงเหวเฮาก็ต้องบางครั้งบางที่เฮาก็ต้องได้ไป ก่อนที่เฮาจะพักเซาหรือรอนแรมอยู่ในหันเฮาก็ใช้คาถาเจริญทูตนี่ เอิ้นใส่เพิ่นเพิ่นก็สิรับรู้ เพิ่นก็สิรับทราบ เพิ่นก็ยอมรับเฮาในที่สุด อันนี้คือเป็นคาถาเจริญทูตเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อจื้อไว้จดไว้จำไว้ท่องไว้ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาได้ใช้ผมก็ห่วงหลายสิ่งดีๆ ที่มีปู่ตาเฮาได้ค้นคว้าและก็ลงบันทึกไว้จดจำไว้เพื่อให้ลูกหลานสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ไว้ย้ายมันสูญหายจังไดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องสุคู่สุคนเด้อพี่น้องเอ้ยและกับพ่อใหญ่ก็ขอฝากทุกคู่ทุกคนเนาะซอยกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้พ่อใหญ่กระจานำนี่เด้อเพราะจะได้มีกำลังใจได้เอามรดกอีสานสืบฮอยตาว่าฮอยปู่มาสู่พี่สู่น้องฝากฝังไว้ให้อยู่คงเหมือนปู่ย่าเพิ่นรักษาไว้ตลอดไปอย่าให้มันสูญหายอ้าวจังใดก็ขออ้างอิงอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบรรพบุรุษของพวกเราที่ก้าวมาขอ จงปกป้องคุ้มครองญาติพี่น้องลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัย ให้พ้นให้ห่างไกลจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้อยู่ดีมีสุข ทุกราตรีกาลด้วยเถิดสาธุ